สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ทั้งบ้านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ พี่เจมส์นะครับจะมารีวิวนะครับ เจ้าตัวรถ บี สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เอส โฟร์ Wheel คันนี้นะครับ ขอบอกว่าชั่วโมงการทำงานอยู่แค่ แปดสิบ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่เจมส์พาไปดูใกล้ๆนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้นะครับ พี่เจมส์นะครับจะพามาชมรถนะครับ เจ้าตัว บี สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เอส นะครับ คันนี้นะครับ คันนี้เขาบอกว่ากริปนะครับกริปมากทุกอย่างเดิมจากศูนย์เดิมทั้งหมดนะครับ ไล่จากล้อนะครับ ล้อเป็นล้อแท้นะครับ ล้อติดรถมาเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ล้อหน้านะครับ อย่างหลังนะครับ อย่างสวยนะครับ ทุกอย่างอย่างสวยนะครับคูโบต้า บี สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เอส คันนี้นะครับ คันนี้เขาบอกว่ากริปนะครับกริปมากเลยนะครับกริปมากเลยนะครับ ดูคันควบคุมนะครับ ยังสวยงามอยู่นะครับคันควบคุมยังสวยงามนะครับ สีสติกเกอร์เดิมนะครับ เดิมทั้งหมดนะครับ เดิมทั้งหมดเลย เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ เดิมทั้งหมดโรงงานเลยนะครับ มามาดู ระยะไกลๆของรถนะครับ ทุกอย่างยังเดิมนะครับ ยังเดิมนะยังสวยๆเลยนะครับ คุณลูกค้าออนไลน์นะครับ สนใจนะครับคันนี้นะครับ สนใจคันนี้นะครับ ก็สามารถทักใต้คลิปมาได้เลยนะครับ ทักใต้คลิปมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่เจมส์แจ้งราคาทีหลังนะครับเดี๋ยวพี่เจมส์พาดูรถรอบๆนะครับดูคันส่งนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ คันส่งอย่างสวย ครับชั่วโมงการทำงานอยู่แค่แปดสิบชั่วโมงกลมๆนะครับแปดสิบชั่วโมงกลมๆนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวพี่เจมส์พามาดูชุดหลังนะครับ ชุดหลังอย่างสวยนะครับ รอยมาร์กโรงงานยังอยู่ครบนะครับรอยมาร์กโรงงานยังอยู่ครบสวยๆเลย ทุกอย่างอะไหล่แท้นะครับ อะไหล่แท้ซีลข้างซ้ายนะครับ ซีลข้างขวานะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ ไม่มีรั่วซึม คันนี้เขาบอกว่าเจ้าของเก่าใช้งานน้อยนะครับคันนี้ใช้งานน้อยคันนี้พี่เจมส์ขายพร้อมโครงกันอ้อยนะครับคันนี้พี่เจมส์ขายพร้อมโครงกันอ้อยนะครับ ขายพร้อมโครงกันอ้อย คันนี้นะครับคันนี้พี่เจมส์เสนอขายเพียงนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นเองนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับอุปกรณ์นะครับอ่าเป็นโครงกันอ้อยนะครับตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยนะครับ ก็เราจะมาถึงฟังก์ชันในการทำงานนะครับของรถคันนี้นะครับ ไล่เป็นคันควบคุมนะครับคันควบคุมตัวนี้นะครับเป็นตำแหน่งเกียร์เร็วเกียร์ช้านะครับ N คือว่างนะครับ High คือเร็วนะครับ M คือ normal นะครับ L คือช้านะครับช้าใช้สลับนะครับในการทำงานนะครับตัวนี้เป็นคันควบคุมรอบปั่น พี ดี โอ นะครับมีรอบห้าร้อยกับรอบ อ่าเก้าร้อยแปดสิบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวตัวปรับหางนะครับปรับหางขึ้นลงช้านะครับ หางขึ้นลงช้าตัวนี้นะครับตัวนี้ตำแหน่ง โฟร์ wheel นะครับใช้งาน โฟร์ wheel นะครับ กดลงเราจะเป็นสองล้อนะครับดันขึ้นดันขึ้นเราจะเป็น โฟร์ wheel นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ วัดระดับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ พี่เจมส์ขออนุญาตนะครับ นี่เป็นฟังก์ชันนะครับ นี่ครับแต่ยังนิ่งๆอยู่เลยนะครับแต่ยังนิ่งๆอยู่เลยนะครับชั่วโมงการทำงานอยู่แปด อ่า แปดสิบเก้าชั่วโมงนะครับผมตีไปแปดสิบชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว เปิดไฟหน้าตัวนี้เปิดไฟฉุกเฉินนะครับเปิดไฟฉุกเฉินไฟผ่าหรือไฟผ่าหมากนะครับ ตัวนี้แล้วก็เปิดนะครับเปิดไฟหน้าครับเปิดไฟหน้าเปิดไฟต่ำเปิดไฟสูงนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัว อ่าสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ สวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ คลิปนี้เป็นฉบับสมบูรณ์นะครับอธิบายการทำงานนะครับตัวนี้ก็เป็นตำแหน่งเกียร์นะครับ อ่ารถ B นะครับตำแหน่งเกียร์ที่รถจะสตาร์ทติดต้องอยู่เกียร์ว่างนะครับเกียร์ว่างอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ระหว่างเกียร์เกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยเกียร์ว่างอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราเข้าเกียร์สมบูรณ์นะครับ ถ้าเกียร์สมบูรณ์นะครับเราจะเจอนะครับเราขออนุญาตนะครับเราจะเห็นนะครับเราจะเห็น ไฟสีส้มๆขึ้นนะครับแสดงว่าเราใช้ตำแหน่งเกียร์ถูกต้องนะครับแล้วก็กดสวิตช์นะครับ ถ้ากดสวิตช์หายไปนะครับ กดสวิตช์ก็ปุ่มต่างๆก็จะหายไปนะครับถือว่ารถทำงานปกตินะครับ พี่เจมส์ขออนุญาตปิดนะครับ ตัวนี้เป็นคันเร่งมือนะครับคันเร่งมือเราจะใช้อย่างไรนะครับเราใช้ก่อนแต่เมื่อเราต่อพวกอุปกรณ์นะครับในการเร่งรอบนะครับเร่งรอบอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นถังฉีดยานะครับถังฉีดยาถังปั่นนะครับหรือหางปั่นโรตารี่นะครับ เราก็สามารถใช้ control ด้านตัวนี้นะครับ ต่อลึกนะครับ ตัวนี้เรามาดูชุดหลังนะครับ ชุดหลังตัวนี้เป็นตัว ต่อเทเลอร์นะครับตัวตัวต่อเทเลอร์นะครับตัวนี้ก็ต่อต่อพ่วงกับอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวปั่นโรตารี่ตัวปั่นถังน้ำยาจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยังสวยๆเลยนะครับ นี่กิ๊กๆอยู่เลยนะครับกิ๊กๆอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ก็ต่อกับผานนะครับ ต่อกับผานผานรถบีนะครับ ยังสวยๆเลยนะครับคันนี้ยังสวยนะครับ อุปกรณ์ยังครบนะครับรถเดิมนะครับเป็นรถจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับรถคันนี้เป็นจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ สำหรับฟังก์ชันการทำงานนะครับ คร่าวๆนะครับพี่เจมส์ก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับลูกค้าที่ สำหรับ ช่องทางการติดต่อนะครับของพี่เจมส์นะครับ ก็พี่เจมส์ ร้านร้านตั้งอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับอยู่เยื้องโรงพยาบาลอยู่เยื้องโรงพยาบาลแกลงนะครับสามย่านนะครับพี่เจมส์จัดส่งรถทุกจังหวัดนะครับใกล้ๆจัดส่งให้ทุกจังหวัดนะครับ ซื้อรถออนไลน์กับพี่เจมส์รับรองตรงปกแน่นอนนะครับตรงปกแน่นอน ย้ำอีกครั้งนะครับ ก่อนทำธุรกรรมด้านการเงินนะครับขออนุญาตนะครับวิดีโอคอลดูพี่เจมส์ก่อนนะครับว่าพี่เจมส์ใช่พี่เจมส์ตัวจริงไหมไหมนะครับเบอร์โทรพี่เจมส์นะครับศูนย์ แปด สาม ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับวิดีโอคอลดูรถกับพี่เจมส์ก่อนได้นะครับ คันนี้กิ๊บกิ๊บนะครับคันนี้กิ๊บกิ๊บเลยนะครับ พี่เจมส์จะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สนใจก็ทักมาใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับยังไงพี่เจมส์ขอขออนุญาตช่วย กดไลค์กดแชร์นะครับให้คน ข้างๆนะครับ สำหรับใครที่กำลัง ตามหารถอยู่หรือมองหารถใช้งานนะครับรถคันนี้ตอบโจทย์นะครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์เป็นโครงกันอ้อยนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ พี่เจมส์ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับสาขาสามอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจนะครับ พี่เจมส์สวัสดีครับขอบคุณครับ